สวัสดีครับ ผมโค้ชฮอนดะผมจะมาเป็นเทรนเนอร์คุณตลอดสี่อาทิตย์นี้ ท่านี้นะครับเรียกว่าท่า Close-Grip นะครับ Dumbbell Press นะครับท่านี้อาจจะเล่นยากนิดหนึ่งสำหรับมือใหม่ แต่ว่าเป็นท่าที่โฟกัสได้กล้ามเนื้ออกด้านในอย่างดีมากๆอีกท่าหนึ่งเลยนะครับท่านี้นะครับจะแตกต่างจากการสร้างกล้ามเนื้อด้วยท่าที่แล้วนะครับคือ dumbbell fly อย่างนึงคือ dumbbell fly เนี่ยจะโฟกัสในส่วนของการฉีกออกคือทำให้หน้าอกนะครับกว้าง ส่วนท่านี้นะครับจะเน้นในส่วนของการบีบเข้าของหน้าอกนะครับจะทำให้เกิดความหนานะครับในส่วนของอกด้านในมากขึ้น เรามาลองดูกันดีกว่านะครับว่าเล่นแบบไหนเชิญครับนะครับให้ยกดัมเบลชิดกันนะครับลักษณะนี้นะครับ ดันข้อมือไปด้านหลังนิดนึงนะครับจังหวะลงนะครับกางข้อศอกออกนะครับโดยที่ดัมเบลยังติดกันอยู่นะครับ ลักษณะนี้นะครับแล้วเราโฟกัสจังหวะดันขึ้นมานะครับดันขึ้นแล้วให้บีบหน้าอกเข้าหากันลักษณะนี้หนึ่ง สอง สามแล้วค่อยผ่อนลงมาดีมากครับลักษณะนี้นะครับเกร็งจังหวะสุดท้ายหนึ่ง สอง สามนะครับจังหวะลงหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามจังหวะขึ้นหนึ่ง สอง สามตัวนี้นะครับจังหวะจะแตกต่างจาก dumbbell fly นิดหนึ่งนะครับจังหวะ dumbbell fly จะเป็นหนึ่ง สอง สามแล้วก็หนึ่ง สองในจังหวะขึ้นแต่ตัวนี้นะครับจะเป็นหนึ่ง สอง สามจังหวะลงแล้วก็หนึ่ง สอง สามจังหวะขึ้นเช่นเดียวกันหนึ่ง สอง สามบีบนะครับสามวิลงครับหนึ่ง สอง สาม นะครับดันขึ้นหนึ่ง สอง สามดันลงหนึ่ง สอง สามขออีกสามทีครับ หนึ่ง สอง สามนะครับหนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามสุดท้ายครับผม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเควันนี้นะครับก็จบแล้วสำหรับโปรแกรมหน้าอกนะครับวันพรุ่งนี้มาพบกับโปรแกรมหลังกันครับ
Yeah.